มันก็เหมือนหลังคาบ้านหลังคาบ้านก็ทับกันเฉยๆ
ครับ
ถ้า slope ถ้ามันมี
ทับกันไปทับกันไป
slope เยอะๆถ้าทับกันเฉยๆก็โอเคละ
ได้เลยนะครับ
เนี่ยครับจะเห็นว่างานเนี่ยอย่างกรณีของ
แม่อันนี้ใหม่มาก อันนี้ดูตัวอย่างการทำง
บนภูเขานะครับ
านเป็นรางน้ำบนภูเขานะครับ ให้เห็นชัดๆนะฮะ
ไม่ต้องขนเข็นขนอิฐขนปูนขนทรายไม่ต้องขนขึ้นไป
มันจะยุ่งยาก
ขนแผ่นนี้ขึ้นไปยุ่งยาก
ขนเฉพาะม้วนแผ่นนี้กับเครื่องฉีดน้ำ
ครับ จ้างชาวเขา ขุดร่องน้ำหน่อยเสร็จเรียบร้อย
แล้วก็เอาน้ำเท
ครับ
เซ็ตแข็งเป๊ะ
อัน ครับ
เป๊ะนะครับ
อันนี
อันนี้
้ พวกค
เหมือนทำ curb
ลังน้ำมัน
คลังน้ำมัน
ครับกฎหมายบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยน้ำมันรั่วไหลออกมาเนี่ยจะต้อง มีพื้นที่ protect มันห้ามออกไปข้างนอกเพราะกระทบกับสิ่งแวดล้อม
protect มัน protect มัน ครับ ครับครับ
สมมติว่าตรงนั้นเนี่ยล้านลิตรเนี่ยถ้ารั่วมาล้านลิตรเนี่ยถ้าถังคุณมีถังล้านลิตรคุณต้องจัดพื้นที่1 ล้านลิตร reserve ไว้สำหรับน้ำมัน
1 ต่อ 1เลย
ครับเพราะฉะนั้น
reserve รั่วไหลอีกล้านลิตร
ครับ ครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องหาวิธีการ
นะครับเนียบมาก
ไอ้ตัวเนี้ยตอบคำถามได้
ก็คือทำเป็น curve กัน
ตอบโจทย์ได้เลย ใช่เป็น
มันจะไม่ลามออกไปข้างนอก
กันไฟด้วยใช่ไหมฮะกันไฟด้วยกันน้ำมันรั่วไหลด้วย
ครับ รั่วไหลด้วยนะครับ แสดงว่าทำได้หลายประโยชน์มาก
อันนี้
อันนี้ทำในใต้ทะเล นี่นะฮะ
ครับใต้ทะเลใต้น้ำทั่วๆไปครับ
ทำเป็นอะไรเนี่ยทำเป็นท่ออะไรทั้งหลายแหละ
ท่อ บางที ท่อ PVC
ครับ
ท่อ PVC เนี่ยเราเอาไปอยู่ใต้น้ำจะเป็นท่อส่งน้ำหรือจะเป็นท่ออะไรก็แล้วแต่ มันจะเบา
มันจะเบาด้วย
เอานี่ไปใส่ปุ๊บมันจะหนักมันจะถ่วงลงไปแล้วก็ป้องกันไม่ให้ท่อแตก
แล้วก็อยู่ คุมท่อ PVC อีกชั้นหนึ่ง
ครับคุมท่อ PVC หนึ่งชั้น อันนี้
เรือชนไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรอันนี้
<laughs> อันนี้ทำเป็นบ่อน้ำเลยนะ
บ่อเลี้ยงปลาใหญ่เลย
บ่อเลี้ยงปลา จะเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง
ครับ
นะฮะ
ได้เลย
ลงไปในบ่อนี้
อัน ครับได้เลยกันน้ำได้เลย
นะครับ เท่าที่ดูนะฮะดูไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้เอาเรื่องนี้ก่อน
อันนี้เหมือน อันนู้น
ทำเป็น slope สูงเลย
slope อันนั้นในกรณีที่ ตาม
อันนี้นะฮะ
ครับอันนี้ตาม ข้างๆทางรถไฟ มันอาจจะดินอาจจะถล่มลงมาแล้วก็เอานี่ไปกันซะกันข้างไม่ให้ลงมา
แล้วก็กันข้าง ทางรถไฟ นะครับ แล้วก็ยังมีตัวนี้
อันนี้ขุด
รู้สึกว่ามันอยู่ในใต้ดิน
รถใต้ดินแหละรถใต้ดินแหละ พอขุดไป
เช่นรถไฟฟ้าใต้ดิน
ครับ
ทำอุโมงค์ใต้ดิน
ครับ ครับขุดไปเกิดไปเจอ ตาน้ำขึ้นมาทำยังไง ต้องหยุดกี่วันกี่วันถึงกว่าจะทำตรงนี้เสร็จ
ไม่ให้น้ำทะลักเข้ามา โอ้โห
ถ้าอย่างนี้ในกรณีอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จเรียบร้อย งาน schedule
งานก็โฟลว์ต่อไปได้นะครับ
ไม่ติดขัด flow ต่อไปได้
คือพอทำเสร็จแล้วเนี่ย มันก็กัน
กันเลย
อีกซีกหนึ่ง
ใช่ครับ
ไม่ให้
ไม่ให้น้ำ
น้ำมัน
เข้า
ผ่านเข้ามาได้
ผ่านเข้ามาได้
นะครับ ประโยชน์มากมายทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนะฮะจากตัวคอนกรีตแคนวาสที่เป็นลักษณะคอนกรีตม้วนตัวนี้นะครับ
ครับใช่
นอกจากนี้ยังมีตัวนี้นะฮะ
ตัวนี้
ในงานเกษตรไหมครับ
เป็นงานฝัง
ฮะ
เคเบิล
เคเบิล
สายไฟเวลาเราฝังลงไปเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะต้องมีอะไรปิดทับไม่งั้นเดี๋ยวเกิดใครมาขุดไปโดนสายไฟ
อืม อืมอ๋ออันนี้ก็ดีนะ
ขาด ก็อันนี้ก็ทับเลย
คือท่อน้ำมันอะไรพวกนี้นะฮะท่อเคเบิลไฟขนาดใหญ่
ใช่ใช่ใช่ฮะ ใช่ใช่ใช่ทับปิดทับ
นะฮะ ไอ้นี่เรา <laughs> ใครจะไปขุด
อยู่ได้ไม่ขุดก็ไม่เจอ
ตอกเจาะเนี่ยเจอคอนกรีตก่อน
ละ คอนกรีต
เขาก็จะ
แข็งแรงเขาก็จะรู้
ดูว่าไม่ไปทะลุทะลวงผ่านไป
นะครับ อันนี้สุดท้ายนี่คือ
และสุดท้ายนี้
ภูเขาถล่มที่ ชิลี
ชิลี
ครับ มันเป็นหินก้อนใหญ่ๆพอเวลาโดนฝนมาเหมือนทางบ้านเราทางแถวเมืองกาญหรือทางเหนือเนี่ยเยอะ
ฮะ อืม ครับ ครับ
นะครับพอเวลาฝนตกเนี่ยเนื่องจากภูเขามันสูงชัน
อืม อืม
ไอ้อะไรหินมันก็ไม่เกาะกับดินละร่วงลงมา
ครับ
ลักษณะอย่างนี้
ก็กันได้
กันได้
สรุปแล้วนะครับพี่ประกรณ์
ครับ
คอนกรีต canvas เนี่ยเท่าที่ผมคุยกับพี่คร่าวๆตรงนี้
ครับ
น่าจะเป็นคอนกรีตพิเศษตัวหนึ่งนะฮะซึ่งมีคุณสมบัติเหมือนคอนกรีตจริง
ใช่ฮะ
แต่ว่าทำงานง่าย นะฮะรวดเร็ว นะครับ
แล้วก็ผมว่ามันสร้างจินตนาการในการออกแบบให้กว้างมากขึ้นนะบางอย่างเราคิดว่าเราทำไม่ได้ด้วยคอนกรีตเนี่ยไอ้นี่ทำได้
แล้วก็ ฮะ อันคอนกรีต canvas สามารถทำได้
ทำแทนได้
นะครับ ผมว่าเป็นนวัตกรรมอันหนึ่งที่ มากำลังมานะฮะในบ้านเราตอนนี้
ผม ครับครับ ครับ
ยังไม่เคยเอาเข้ามาในเมืองไทย
ยังครับเรามันเจ้าแรก
เป็นเจ้าแรกที่นำเข้า
เจ้าเดียวเจ้าแรกและเจ้าเดียวเจ้าเดียว
เจ้าแรกเจ้าเดียว ที่นำเข้าคอนกรีต canvas ตัวนี้นะครับ
ครับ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 ในอาเซียนเลย
เลยครับ
ครับ
ผมว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับสำหรับ
ครับ
งานก่อสร้างในบ้านเรานะครับ
คาดว่าเราน่าจะดี ผมคาดว่าน่าจะดี
นะฮะโดยเฉพาะ
ครับ
AEC ที่กำลังจะเปิดเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เราน่าจะมีตลาด
ทางตลาดทางเหมืองโดยเฉพาะพม่าลาวเนี่ยเยอะแยะมากครับครับครับ
สำหรับงานตัวนี้ นะฮะ อะไรแบบนี้เยอะมาก แล้วก็งานที่เกี่ยวกับ พวก ประสบภัยอะไรทั้งหลายนี่ก็สามารถจะเข้ามาทันทีเลย
ใช่ อย่างในกรณีถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเขารายงานว่าพายุไต้ฝุ่นจะเข้าอย่างเงี้ย
นะ ฮะ ครับ
เราจะหาวิธีการป้องกันดินถล่มยังไงได้รวดเร็วทันในเวลาหนึ่งเดือนหนึ่งเดือน
1 เดือน เรารู้แล้วกรมอุตุพยากรณ์แล้ว
ครับ
มาลูกใหญ่แน่ๆ
ใช่
เดือนหนึ่งทำไง
ทำไงไอเนี่ยให้
ตัวนี้ตอบโจท
ตอบโจทย์ได้เลยตอบโจทย์ได้เลย
ย์เลย ครับ ยอดเยี่ยมมากครับ
ครับ
ดังนั้นก็ขออนุญาตฝากคอนกรีต canvas ไว้ให้กับท่านที่สนใจในงานก่อสร้างนะครับนี่เป็น
ครับ
นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของงานก่อสร้างอันหนึ่งเลยนะครับ
ครับเราอยู่ที่บูธ T613
คือสำหรับท่านที่เดินอยู่
ครับก็ไป
ก็คงเดินดูเห็นของพี่แล้วล่ะ
แถวๆนี้ครับครับ
แวะเข้าไปนะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้เดินก็ดูรายการของเราแล้วก็ติดต่อกันมานะครับ
ครับ ครับครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่ประกรณ์มากนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่สิกรครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับสนทนาสถาปัตย์ในช่วงนี้นะครับช่วงต่อไปเรายังมีอีกหนึ่งนวัตกรรมมาคุยกันนะครับเรียกว่ายอดเยี่ยมไม่แพ้กันครับ พักสักครู่ครับ